สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียน Unity Game พบกับผมอาจารย์ชาลีจาก มาย อะคาเดมี่ ดอท ยู เอส จะทำหน้าที่เป็นผู้ฝึกสอนครับ บทเรียนนี้เราจะมาสร้างฉากภูเขากันครับ เมื่อทุกคนพร้อมแล้วเราจะมาเริ่มกันเลยครับ นี่ก็เป็นฉากตัวอย่างสำหรับบทเรียนนี้นะครับ เห็นว่าเรามีภูเขาหลายขนาดนะครับ อย่างนี้นะครับ ด้านขวาจะเป็นภูเขาที่สูงกว่านะครับ ด้านซ้ายจะเป็นภูเขาที่เล็กลงครับจากนั้นนะครับในส่วนที่เป็นต้นไม้นะครับ จะมีต้นไม้ที่เป็นต้นไม้ที่หนาทึบอย่างนี้นะครับ และมีต้นไม้ที่เป็นต้นสูงๆแบบนี้นะครับ ต่างสีกันในลักษณะนี้ครับ ส่วนนี้เราจะเรียกว่าถนนหรือทรายก็ได้นะครับ ในการสร้างฉากแบบนี้เราจะต้องสร้างวัตถุขึ้นมาหนึ่งชิ้นนะครับ ที่เรียกว่า terrain นั่นเองครับ เดี๋ยวเราจะมาสร้างฉากใหม่กันเลยนะครับ ผมจะสร้าง new scene ตรงนี้นะครับอย่างนี้นะครับเราจะแบ่งให้จอนั้นมีความกว้างในลักษณะนี้เพื่อที่เราจะสามารถดูได้ชัดๆนะครับ ในการแบ่งจอนั้นสามารถแบ่งได้ในลักษณะนี้ด้วยนะครับ เห็นได้ว่าแบ่งแบบสองคูณสามหรือแบ่งแบบสี่ส่วนอย่างนี้นะครับ สำหรับการสร้างฉากที่เป็นภูเขานั้นเราจะแบ่งให้ฉากนั้นใหญ่ในลักษณะนี้เพื่อที่เราจะได้เห็นรายละเอียดนะครับ จากนั้นครับเราจะไปที่ Game Object ตรงนี้ แล้วเลือกสร้างในส่วนที่เรียกว่า terrain ครับ ตรงนี้นะครับ เราจะได้ terrain ที่เป็นชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้ขึ้นมานะครับ ความกว้างของ terrain นั้นจะกว้างมากนะครับ เราจะย่อลงมานิดหน่อยก่อนนะครับ ในการทำครั้งแรก เนื่องจากว่าขนาดของเขาจะใหญ่มาก จากนั้นครับจัดขนาดของเขาให้ดูสบายตาอย่างนี้นะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ เราจะมาที่แปรงของเขาครับ จะเห็นได้ว่าทางด้านขวานะครับ terrain จะมีเครื่องมือติดมาด้วยอย่างนี้นะครับ เราจะมาคลิกที่แปรงของเขาอย่างนี้นะครับ เมื่อเราคลิกแปรงแล้วนะครับ เราจะเห็นว่าแปรงนั้นมีสี่ขนาดตรงนี้ให้เราเลือกนะครับ อย่างนี้นะครับ ในส่วนอื่นๆก็เป็นลวดลายหรือกราฟิกของเขานั่นเองนะครับ เราจะเลือกใช้แปรงที่สามก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ หลังจากเลือกแปรงแล้วนะครับ เราจะมาดูด้านล่างกันที่ส่วนที่เรียกว่า brush size นั่นเองนะครับ จะเป็นส่วนที่ปรับขนาดของแปรงนะครับ ในการทำภูเขานี้ ผมจะเริ่มทำภูเขาลูกใหญ่ก่อนนะครับ ผมจะปรับให้แปรงนั้นอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ ในลักษณะนี้นะครับ หลังจากที่ปรับขนาดของแปรงแล้วนะครับ เราจะกลับมาเลือกในส่วนที่เราต้องการที่จะทำนะครับ ตรงนี้นะครับ ซ้ายสุดทางด้านหน้านี้จะเห็นลูกศรชี้ขึ้นอย่างนี้นะครับ เขาจะเป็นส่วนที่สร้างภูเขานะครับ เมื่อเราคลิกตรงนี้ครับ จะเห็นว่าลูกศรชี้ขึ้นอย่างนี้ครับ เราจะเริ่มวาดภูเขาตรงนี้จะเห็นได้ว่าเขาจะโตขึ้นนั้นนะครับ เป็นภูเขาในลักษณะนี้ครับ จากนั้นนะครับเมื่อเราเห็นว่าภูเขานั้นสูงไปนะครับ เราสามารถที่จะลดลงได้นะครับ ทางด้านขวาของเขานะครับ ตรงนี้นะครับ คลิกตรงนี้ก็สามารถลดเขาลงได้อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะสร้างใหม่นะครับ ให้เป็นภูเขาที่สูงนะครับ อย่างนี้นะครับ ในส่วนนี้นะครับ ตรงนี้นะครับที่เป็นหยดน้ำตรงนี้ครับตำแหน่งที่สามของเขานะครับ เป็นส่วนที่สามารถที่จะทำให้เขาเรียบลงนะครับ ถ้าหากเราเห็นว่าภูเขานั้น ไม่เรียบนะครับ เราสามารถปรับความเรียบของเขาได้นะครับ ผมจะเพิ่มตรงนี้อีกนิดหน่อยนะครับ อย่างนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราจะมาดูส่วนอื่นของเขากันครับ ส่วนนี้นะครับจะเห็นได้ว่าเขาจะเป็นลวดลายที่เป็นก้อนกรวดอย่างนี้นะครับ เราสามารถที่จะนำมาวางอย่างนี้ครับ ถ้าเราคลิกเฉยๆนะครับ เขาก็จะเป็นจุดอย่างนั้นนะครับ ถ้าเราลากอย่างนี้นะครับ เขาก็จะเป็นภูเขาลูกเล็กๆโตขึ้นมาในลักษณะนั้นนะครับ ตรงนี้เช่นกันครับ เราจะเลือกลองเลือกใช้ดูนะครับ ในลักษณะนี้นะครับ เมื่อสร้างภูเขาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลงสีกันครับ
Yes.
เราจะลงสีไปก่อนนะครับ ซึ่งเป็นสีที่เป็นทุ่งหญ้านะครับ เพื่อที่เราจะได้เห็น เพื่อที่เราจะได้จินตนาการภาพออกนะครับ การลงสีนั้นก็คือมาที่ตรงนี้นะครับ ในส่วนที่เป็นแปรงตรงนี้ครับ คลิกที่แปรงนะครับ จากนั้นเราจะเลือกในส่วนที่เรียกว่า texture ตรงนี้ครับ คลิก texture นะครับ แล้วเลือก add texture อย่างนี้ครับ จากนั้นเราจะได้กล่อง control เล็กๆ แบบนี้ขึ้นมานะครับ เลือกอีกครั้งที่เรียกว่า select ตรงนี้นะครับ เราจะได้กล่องที่เราจะสามารถเลือก texture ได้นะครับ ซึ่งโปรแกรมได้เตรียมไว้ให้เราแล้วนะครับ เราก็เพียงแต่เลือกมาใช้นั่นเองครับ ผมจะเลือกในส่วนที่เป็นทุ่งหญ้านะครับ เราจะคลิกหาไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นทุ่งหญ้าอย่างนี้ครับ เมื่อเราคลิกไปใช้นะครับ แล้วก็กด Add ตรงนี้หนึ่งครั้งครับ จะเห็นได้ว่าสีนั้นได้ลงมาทั้งหมดพื้นที่เลยนะครับ อย่างนี้นะครับ สีแรกของเขาจะลงทั้งหมดพื้นที่อย่างนี้ครับ จากนั้นเราจะมาเลือกในส่วนไหนที่เราจะต้องการปรับสีใหม่นะครับ เราจะมาดูในส่วนที่เป็นเป็นถนนหรือเป็นผืนทรายกันนะครับ กลับมาตรงนี้ครับ Add Texture อีกครั้งนะครับ เลือก Select อีกครั้งครับ คราวนี้เราจะไปเลือก Texture ที่เป็นทรายนะครับ ในส่วนของ Texture ที่โปรแกรมได้เตรียมไว้ให้เรานั้น เราสามารถเลือกใช้ได้นะครับ ถ้าหากว่าเราต้องการ Texture ที่ต่างจากนี้เราก็สามารถดาวน์โหลดมาจากที่อื่นได้นะครับ ผมจะเลือกส่วนนี้ที่เรียกว่า Sand ตรงนี้นะครับ แล้วกด Add อีกหนึ่งครั้งอย่างนี้ครับ เราจะได้ Sand ตรงนี้มานะครับ จากนั้นนะครับเราจะเลือก Sand ตรงนี้นะครับ แล้วกลับไปเลือกแปรงครับ เห็นได้ว่าจะมีสีฟ้าๆแบบนั้นนะครับ ก็พร้อมที่จะทำงานนะครับ เมื่อเราคลิกไปจะเห็นได้ว่าจะเป็นส่วนสีกากีที่เป็นถนนหรือเป็นทรายนั่นเองนะครับ หากเราเห็นว่าทรายนั้นใหญ่เกินไปนะครับ จะมีส่วนตรงนี้ที่เราลืมปรับนะครับ ผมจะปรับให้แปรงนั้นเล็กลงมาอยู่ที่ประมาณ สามสิบ กว่านะครับ สามสิบห้า อย่างนี้นะครับ แล้วจะลงทรายไปตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะ วาดอย่างนี้นะครับ หรือจะทำเป็นถนนเข้ามาอย่างนี้ก็ได้ครับ นี่คือส่วนที่เป็นสีที่เป็นทรายหรือเป็นถนนนะครับ คราวนี้นะครับเราจะมาใส่ในส่วนที่เป็นต้นไม้กันครับ เราจะไปหาเมนูที่เป็นต้นไม้ตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าอยู่ข้างๆกับแปลงนั้นตรงนี้นะครับ จะเป็นต้นไม้ครับ เมื่อเราคลิกที่ไอคอนนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าส่วนล่างนี้เรียกว่า edit tree นะครับ เลือกมาใช้เลยครับ คลิกตรงนี้หนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นเราก็คลิกที่ส่วนที่เรียกว่า add tree อย่างนี้ครับ คราวนี้เราจะมาเลือกดูต้นไม้ของเราครับ ให้สังเกตไอคอนวงกลมเล็กๆตรงนี้นะครับ คลิกหนึ่งครั้งเพื่อเลือกนะครับ จากนั้นเราจะมีช้อยให้เลือกมากมายครับ ผมจะเลือกในส่วนที่เป็นต้นไม้ทึบก่อนนะครับ อย่างนี้นะครับ เมื่อคลิกตรงนี้แล้วเราจะคลิก add หนึ่งครั้งตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นเขาจะเป็นไอคอนสีฟ้าๆตรงนี้นะครับ ตรง cursor หรือตรงเมาส์ของเราอย่างนี้นะครับ เราสามารถที่จะปรับให้แปรงเล็กลงก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ผมจะวางต้นไม้ตรงนี้นะครับ เห็นได้ว่าเมื่อเราคลิกแล้วลากนะครับ ต้นไม้จะถูกวางในส่วนที่เรา กำหนดให้อย่างนี้นะครับ ในลักษณะนี้ครับ นี่คือต้นไม้ทึบที่เราจะวางนะครับ ผมจะวางต้นไม้ทึบอยู่ตรงนี้ครับ จากนั้นนะครับ เมื่อเราต้องการที่จะเปลี่ยนต้นไม้นะครับ เราอยากจะได้ต้นที่บางลงนะครับ เราก็เพียงแต่ไปที่ edit tree ตรงนี้อีกเหมือนเดิมครับ คลิกตรงนี้เราเลือก add tree อย่างนี้นะครับ คลิกอีกครั้งหนึ่งเพื่อเลือกที่อยู่ในโฟลเดอร์ตรงนี้ของเขานะครับ ผมจะเลือกต้นไม้ที่เป็นต้นไม้ที่มีก้านสูงๆอย่างนี้นะครับ คลิกหนึ่งครั้งและ add ตรงนี้ครับ เราจะปรับอีกหน่อยนะครับ ผมจะปรับให้อยู่ที่สิบกว่านะครับ ผมต้องการให้ต้นไม้นั้น มีขนาดพอสมควรและไม่เยอะนักนะครับ อย่างนี้นะครับ ถ้าผมคลิกแค่ครั้งเดียวเขาจะขึ้นมาแค่นั้นนะครับ ถ้าเราคลิกมากๆนะครับ จะเห็นว่าเขาจะเกิดขึ้นมาเยอะๆอย่างนี้ครับ เราสามารถนำมาวางอยู่ที่ภูเขาก็ได้นะครับ อย่างนี้นะครับ บทเรียนนี้ก็เป็นบทเรียนหนึ่งที่สนุกและให้ความเพลิดเพลินกับการทำงานนะครับ เราสามารถที่จะเลือกต้นไม้เลือก texture ต่างๆ มาทำได้ครับ ผมจะหมุนกลับมาทางนี้นะครับ จะใส่ต้นไม้ตรงนี้ทั้งแถบเลยก็ได้ครับ ในลักษณะนี้ครับ อย่างนี้นะครับ ลองฝึกดูนะครับ ฝึกบ่อยๆจะได้เกิดความชำนาญครับสำหรับบทเรียนนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ขอให้สนุกกับการสร้างเกมด้วย Unity แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนครั้งต่อไปครับ